สตรีมเมอร์คุยไรอ่ะสวัสดีครับผมทุกคนนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมฮะต้นแล้วแต่ต้นนะครับผมกับ
สตรีมเมอร์คุยไรอ่ะ สวัสดีครับผมพี่วีจากช่อง zickarr ครับ
วันนี้ก็มีเรื่องจะมาคุยกันโอ้เยอะแยะมากมายเลยฮะหลายๆคนก็น่าจะรอติดตามกันอยู่อย่างแรกที่ต้องถามเลยว่าพี่วีช่วงนี้เป็นไงยังเล่น
อืม
Ragnarok อยู่ไหม
ช่วงนี้ไม่ได้เล่นครับ
อ้าวทำไมล่ะครับ
หยุดเล่นไปไปฟาร์มเงินก่อน
อ๋อไม่
อยากกลับมาแบบสุลต่าน
คือเป้าหมายของทุกคนชัดเจนอยู่แล้วนะกับสายสตรีมเมอร์หรือสายเกมนะครับผมก็คือทำงานหาเงินเติมเกม
ใช่เพราะตอนเราเล่นอ่ะเว้ยเออที่แชร์ให้ฟังแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะคือตอนเราเล่นเกมอ่ะ
ครับผม อ่าฮะ ครับ
แน่นอนเป็นสตรีมเมอร์มันมีค่าจ้างงานค่านู่นนี่นั่นเนาะ
อ่า
แม่งค่าจ้างงานมันไม่เคยเหลือเลยเว้ยเพราะได้เงินจ้างมาเท่าไหร่เอาไปเติมหมด
อ่ะ โอ้โห
เติมเกมหมด
แต่ Ragnarok นี่คิดว่าประมาณได้ไหม
โอ้โหล้านยังน้อยไป
โอ้โหนั่นซื้อรถได้แล้วนะ
ใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้ได้ค่าจ้างมาเท่าไหร่แม่งก็หมดเราก็เลยรู้สึกว่า
อ่ะ
ไปฟาร์มเงินก่อนแล้วจะกลับมาแบบสุลต่าน
อืม ผมเคยจำได้เหมือนกันว่าตอนที่ผมเล่น Ragnarok
อือหือ
Eternal Love
อื
มี Red Bull จ้าง
ม อ่า
ที่เขามีแบบว่าโค้ดข้างขวดข้างอะไรนี่แหละ
อ่า
จ้างอยู่มันเท่าไหร่30,000 50,000
เออ
เติมไป400,000
<laughs>
โอ้แบบครั้งนั้นเข็ดเลยเพราะว่า ของมันพอมันเล่นเป็นปาร์ตี้ใช่ไหม
อ่า
เพื่อนเติม ทั้งตี้สี่คนเราเป็น carry ตัวแบกเขาบอกว่าของมันต้องมีชุดนี้บวก1%นะ 1%นะ1%นะพี่วีน่าจะเป็นคล้ายๆกันคือไอ้คำว่า1%เนี่ยแหละโอ้โห
อ่า เออ ไม่เติม
คือรวมๆกันแล้วอ่ะมันเยอะเนาะ
ถ้าไม่เติมหลายตู้อ่ะตามเขาไม่ทัน
ถูกฮะ
แล้วตู้หนึ่งอ่ะอยากได้ชุดอ่ะ หลักหมื่น
เราได้ยินมาว่า Ragnarok นี่มีหลายเซิร์ฟมากใช่ไหมพี่วีนี่ประมาณกี่ตามมากี่เซิร์ฟแล้วครับ
ใช่ โอ้โห ถ้านับ PC ด้วย น่าจะร่วม10แล้วครับ ร่วม10เซิร์ฟนะ ถ้านับเวอร์ชัน PC ด้วยนะ
อืม โหถ้าย้อนกลับไป PC นี่ตั้งแต่ แรกเริ่มนะตอนนั้นยังต้องเติมชั่วโมงซื้ออยู่เลยไหมฮะ
อืม ใช่
ใช่ไหมที่นอกจากชั่วโมงเกมแล้วนะยังต้องเติมชั่วโมงเพื่อที่จะเล่นอีกนะครับ
ใช่ไอ
คือตอนนั้นที่บ้านผมมีปัญหาผมเติมไป20ชั่วโมงแล้วผมก็เลิกเล่นเพราะว่าเติมไม่ไหวไม่มีตังค์พี่วีทันตอนนั้นใช่ไหม
อ่า ทันที่ตอนแรกให้เล่นฟรีก่อนแล้วสักพักหนึ่งเริ่มเติมชั่วโมง
แล้ว อ่า อ่าฮะ
แล้วเราเป็นเด็กตอนนั้นเติมไหวแค่แบบ10ชั่วโมง 20ชั่วโมงก็เก่งแล้ว
อ่ะช่วงเอแคทอ่าฮะ
ใช่แต่ว่าเติมได้แค่ประมาณสัก เดือนสองเดือนอะสุดท้ายก็ไม่ไหวเออ
อ่าฮะ อืม ครับก็ต้องกลับมาเล่นเกมอื่นนะฮะ
ใช่
โอ้มีตอนนั้นก็มีเยอะนะปังย่า SF
โยกัง
โยกังที่เขาเล่นกันคาบาวนะฮะเราได้ยินอีกอย่างหนึงก็คือเรื่องของตลาดใน
อืม
Ragnarok เนี่ย
อืม
มันร้ายมาก ใช้คำว่าอันตรายมากใครที่เข้าไปแล้ว
<laughs>
แล้วไปถึงตลาดมอลล็อกเนี่ยมันต้องมีประวัติบ้างแหละเคยโดนเคยอะไรบ้างไหมบ้างไหมฮะพี่วี
โอ้ต้องบอกว่าแล็กเนี่ยมันทำให้เราแข็งแกร่งมันทำให้เราไม่ถูกหลอกลวงโดย call center ในปัจจุบัน
มีแชร์มีการแบบว่าพอจะแชร์ให้หน่อยได้ไหมเป็นความรู้เป็นค้วามรู้
โอ เอาที่แบบจี๊ดที่สุดเลยนะ
อ่าฮะ
คือผมเคยโดน หลอกให้ โอนเงินคือมันจะมีน้องคนนึงเขาอยากขาย ID เปลี่ยน ID เล่นแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยพี่วีพี่ตอนนั้นทำช่องแล้วแบบว่าพี่วีไปเป็นคนกลางให้หน่อย
อืม อ่าฮะ ครับ
คนกลางก็คือเหมือนกับว่าแบบเอ้ยพิสูจน์ว่าคนนี้เอาของมาเฮ้ยคนนี้โอนเงินมาโอเคคุณแลกกันได้อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
อ่ะเราก็แบบได้ได้เลยเป็นคนกลางให้
อืม
แล้วตอนนั้นดึกๆอ่ะ4-5 ทุ่มอ่ะแม่งนั่งเล่นเกมอยู่อ่ะแบบ feel เล่นเกมอยู่อ่ะแล้วน้องก็บอกว่าเออพี่เดี๋ยวเขาจะโอนเงินแล้วนะเออเขาบอกขอเบอร์พี่หน่อยพี่อ่ะให้เบอร์ไปอ่ะอะไรนักหนาวะเหมือนแบบ
อ่า ก็คือเซาซี
คนเล่นเกมอ่ะเออเหมือนแบบว่า
คือเราอยากรีบๆอ่าฮะ
เออนี่มันแบบกูเป็นสตรีมเมอร์นะเว้ยเออมึงต้องยืนยันอะไรวะเนี่ยให้เบอร์ไปเขาก็โทรมาโอเคคนนี้ใช่ไหมครับอ่ะสุดท้ายมันก็มีโอนเงินมาเว้ยส่งข้อความมาตึ้งอ่ะเงินเข้าแล้วเราก็บอกน้องว่าเฮ้ยน้องมันโอนเงินมาแล้วเว้ยเอออ่ะให้
เออ อืม
ID ไปได้เลยให้ไปปุ๊บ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 สักพักหนึ่งก็บอกว่าอ่ะพี่วีโอนตังมาให้หน่อยแล้วเราก็เปิดดูบัญชีเอ้าทำไมเงินกูไม่ขึ้นวะ
อ้าวแล้วเงินที่ขึ้นคือ
มันส่งข้อความมา ใช่
คือส่งเป็น SMS เข้ามาว่าได้รับเงินแล้วแต่ไม่ใช่เงินในบัญชี
ใช่ ใช่ ที่มันขอเบอร์เราไปเพื่อโทรยืนยันอ่ะ
แล้ว แล้วคือตอนนั้นเราให้รหัสไปแล้วด้วย
ใช่พอเราเล่นเกมอยู่ไงเราก็แบบอะไรนักหนาวะเออโอนเงินแล้วอะไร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 
โอ้โห เสียหายนะอย่างนี้
เสียหายสุดท้ายเราอ่ะ
อ่ะแล้ว เป็นคนเจ็บปะ
เจ็บต้องรับผิดชอบให้น้องดิเราแบบไอ้นี่เองอ่ะเราไม่รอบคอบเองอ่ะเออนี่คือที่พีคสุดที่เคยโดนไอ้พวกยิบยิบย่อยๆแบบว่าเอ้ยโยนหมวกให้ดูหน่อยโอ้ยเฉยเฉยเออพวกนั้นน่ะเฉยเฉยเลย
ชดใช้ โอ้โห อืม อืมเขาเล่นของใหญ่เป็นรหัสไปเลยนะฮะ
เออนี่โดนไปหลายพันเลยครับตอนนั้นนะที่น้องขายจำได้เลย
โอ้โหแสบเหมือนกันนะ แต่คือวีรกรรมนี่มันเยอะมากๆเอาเป็นว่าพยายามเช็คกันหน่อยละกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเลข statement SMS อะไรพวกนี้เดี๋ยวนี้ดัดแปลงข้อมูลปลอมแปลงกันง่ายมากเลยเนาะ
ใช่ครับมันแต่มันก็ทำให้เราเติบโตนะเพราะว่าทุกวันนี้คือทุกครั้งที่มีข้อความเข้าว่าเงินเข้าอ่ะเราจะดูแบบละเอียดเลยนี่ใช่ข้อความจากธนาคารจริงๆใช่ไหม
อืม เออ เป็นบทเรียนนะ
เออมันทำให้เราเติบโตจริงๆ
ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับที่ได้ยินมาเลยคือจำได้ไหมในแล็กมันจะมีคนบอกว่าเฮ้ยจำได้เปล่าเราใคร
อ่ะ
ใบให้ว่าสนิท
อาคือเคย
อะไรอย่างเงี้ย่
มีโทรมาเหมือนกันจำกูได้เปล่า
เออ
เออที่เรียนด้วยกันตอนมัธยมไงล่าสุด3 วันที่แล้วที่เรียนด้วยกันไง จำไม่ได้จริงเหรอเสียงคุณไม่พึงพอจะเดาได้เปล่าว่าใครคือ
เออ
แล้วทีเนี้ยพอเราเอ้ยอีทใช่ไหม <laughs> สมตัวอย่างแล้วอีทใช่ไหมอีทใช่ไหม
เออ เออ
เออนั่นแหละเออเนี่ยที่เราเรียนด้วยกันไง member เต็มชื่อกูไว้นะ
อ่า
ผ่านไปนะ3 วันโทรมาขอยืมตังค์หน่อยเพื่อน
เออ
<laughs> ใช่มันก็จะเป็นแบบว่า loop นี้ซึ่ง ปัจจุบันโดนกันเยอะโดนกันเยอะก็พยายามที่จะแบบ บล็อกเบอร์ที่ไม่รู้จักดีกว่า
อืม
เลี่ยงไปเลยดีกว่า
ในแล็กอะเราโดนกันมาก่อนแล้วไง
อืม อ่าเขา
แบบพวกทักข้อความมาเราเลยแบบว่าอ๋ออันนี้คือมิจฉาชีพเรารู้
อืม อ๋อคือเห็นว่าทักกันมาแปลกๆงี้เอะฟันไว้ก่อนครึ่งหนึ่งเลยว่า
ใช่
โดนโกงแน่นอน
แต่คนที่ไม่ได้เล่นแล็กอะเขาไม่รู้ไงเพื่อนผมมาโดน
อ่า อ่าฮะ
ไป20,000
โอ้โห
เพื่อนโทรมายืมตังค์แบบนี้เลย
เอาละแอบอ้างว่าเป็นเรา
แล้วแอบอ้างว่าเป็นเพื่อนอีกคนนึงแต่มันโทรมาเล่าให้ฟังไงว่าเอ้ยเพื่อนคนนี้ได้โทรมายืมตังค์มึงเปล่าบอกเปล่าอ่ะเรียบร้อยโดน
อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้ก็คือแบบว่าด้วยความเชื่อใจเนาะแล้วยิ่งแบบเราไม่ได้ยินเสียงกันด้วยเป็นแชทล้วนๆนี่
ใช่ อ๋อแต่ที่โทรมาคือมันโทรเป็นแบบมิจฉาชีพโทรมา
หลอกกันง่ายมากเลยนะ อ่าฮะ อือฮึ
นั่นแหละที่จะบอกก็คือว่าถ้าคนเล่นแล็กอ่ะ
อืม
คุณจะมีภูมิคุ้มกันเรื่องนี้
อ
โดยอัตโนมัติ
ืม
ก็ระวังกันด้วยแล้วกันนะครับอ่ะแล้วถามต้นบ้างดีกว่าครับว่าเนี่ยเห็นได้ข่าวว่าฮอนจะมาเปิดใหม่ครับต้นคิดยังไงมั่งหรือสมัยนั้นแบบมีความผูกพันอะไรกับฮอนมั่ง
ครับ ครับ อ่า พระฮอนเหรอเอาจริงๆอยู่กันมาตั้งแต่เกิดเลยนะ
อืม อืมอืม
<laughs> ใช้คำว่าเกิดจากวงการสตรีมเมอร์วงการ YouTube คือเกิดจากเกมนี้เลยครับผมเพราะว่าถ้านับนิ้วอ่ะไม่พอแล้วนะน่าจะ11
อ๋อ
12 ปีแล้วครับ
โห
คืออยู่กับมันมานานนานจริงๆแล้วเรา
เฮ้ยมันนานขนาดนี้เลยวะเนี่ย
อยู่จนปิดจนเปิดจนปิดจนเปิดแล้วเนี่ยจะมาเปิดเป็นฮอน Reborn HoN 2แล้ว
เออเออเออ
ตื่นเต้นเอาจริงๆด้วยความที่ว่าเราต่อให้อายุแบบจะเลยเลข3มาแล้วใช่ไหมแต่ว่ารู้สึกว่า ยังตื่นเต้นกับเกมนี้อยู่ คือเคยไปลอง
อืม
Dota ลองอะไรพวกนี้แล้วสุดท้ายมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เกมที่ เป็น ได้ใจคนไทยอ่ะ
อืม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 
คือหลายๆคนไปเล่น Dota มาไปเล่น RoV สุดท้ายก็ถ้าชอบ PC MOBA จริงๆก็ต้องเป็น HoN เท่านั้น
อืม
ซึ่งรอบนี้ไม่พลาดแน่นอนแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเกมที่ ดีเกมหนึ่งเลยสังคมดีครับถ้าแต่สังคมไม่ดีก็มีแต่ถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ยได้เพื่อนดีๆมาเยอะมาก
อืมอืม อืม
แล้วก็รู้สึกว่ามารอบนี้ภาพสวยสวยแบบเทียบสู้พวก
อืม
Dota พวกเกมแบบดีๆได้เลยครับ
อืมแล้วตอนเล่นยุคแรกๆที่บอกว่าเกิดจากเกมนี้เลยอะตอนนั้นต้นเมนอะไรอะครับเล่นชอบเล่นอะไรตัวไหน
เล่น mid lane mid lane แต่เป็น scout เป็น carry carry ไป mid lane งง
เอองง
งงเลย คือเป็นคนชอบทำอะไรแปลกๆเล่นอะไรแปลกๆบางทีเอาคือตัวอะไรก็เอาไปกลางไป
อ่า
mid lane หมดเลย mage ก็ไปกลาง
เออ
แทงก็ไปกลาง
เออ
carry ก็ไปกลางตัวป่าบางทียังเอาไปกลางเลยพาราไซอย่างเงี้ยพาราไซตัวสิ่งขี้ป่าอย่างเงี้ยบางทีเราไปยืนกลางลีเจเนอย่างเงี้ยไปยืนกลาง
ฮะ อ้าว
ใช่เราด้วยความที่ว่า เราไปชอบอะไรที่มันแตกต่างแปลกใหม่
อ่า
คนดูก็เลยแบบรู้สึกว่า
อ๋อ
อ่ะ ไอ้นี่มันปัญญาอ่อนวะ <laughs> แรกๆเขาก็แรกๆก็ไม่มีใครเข้าใจแต่พอเราทำไป
<laughs> อืม
ก็โดนด่าแต่ก็หลายๆคนก็ชอบถูกใจด้วยความแตกต่าง
อืม
ใช่ด้วยความที่ว่าเราไม่เหมือนใคร
โอ้ดีนะครับเนี่ยกล้าลองอะไรใหม่แล้วถ้าสมมติอย่างฮอนใหม่เนี่ยฮอนรีบอร์นใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
มาเนี่ยมันต่างจากฮอนหนึ่งยังไงบ้างครับ
เรื่องของรูปแบบ map skill อวตาร skin คือมีเขาโครงเดิมแหละแต่คือ ดูดีขึ้นภาพน่าเล่นขึ้น smooth ขึ้น
อืม
skill ที่สวยขึ้นทุกอย่างดีหมดเลยครับอันนี้คือยัง ตอนนี้ยังเปิดไม่เขาค่อยๆปล่อย teaser ออกมาเรื่อยๆ
อืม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 
เมื่อวานซืนเพื่อนมึงส่งมาเป็น teaser ตัวแรก
อืม
โชว์พวก skill พวกอวตาร Devourer อะไรพวกนี้ก็ ว้าวใช้คำว่าว้าวมากคือรอเปิดตัวเต็มอยู่แล้วก็ตอนนี้เขามีรับ
อืม
donate อยู่ครับก็ได้ไปหลายล้านเหมือนกันน่าจะมาแบบรอบนี้จัดแข่งยิ่งใหญ่มีเงินรางวัลสูงแน่นอนเพราะช่วงนี้ตลาดเกมค่อนข้างที่จะซามากในไทย
อืมอย่างนี้ถ้าใครอยากรอเล่นต้นจะไปเล่นไหมฮะ
ครับ โอ้ยแน่นอน
อ่า
กลับมาแน่นอนกลับมาเดี๋ยวอาจจะกลับมาลุย YouTube หนักๆด้วย
รอติดตามได้ที่ช่องอะไรนะต้น
ก็มีช่องมีเพจ Facebook ครับผมและแต่ต้นฮะกับช่อง TMP TV ใน YouTube ครับ
อืมเยี่ยมครับเชื่อว่าหลายๆคนที่คิดถึงฮอนเนี่ย ผมว่าคนไทยหลายคนคิดถึงอะจริงๆนี่ขนาดผมไม่ได้เล่นแบบพวก MOBA เป็นหลักอะผมยังมีความทรงจำกับฮอนเลยนะตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
เชื่อว่าเป็นเกมที่
เออ
สมัยมัธยมแทบจะเกือบชายไทยเกือบ 100% ได้เข้าไปสัมผัสแม้ว่าจะไม่ชอบแต่ก็ได้สัมผัสแน่นอนเพราะว่า
<laughs> เออ
เพื่อนๆทุกคนแทบจะลากกันเข้าร้านเกมเพื่อไปเล่นเกมนี้
ใช่
ใช่ไหมเป็นเกมแบบว่า MOBA เกมแรกๆเลยตอนแรกก็เป็น Dota 1ใช่ไหม
อืม
แต่ก็แล้วก็มา HoN แล้วก็ HoN ยาวๆเลยนะ
เล่นกับเพื่อนในร้านเกมนี่มันมากนะ
ใช่ไหม โอ้โห
MOBA เนี่ย
ตะโกนแหกปากลั่นร้านสนุกครับผมบอกสนุก
เออ <laughs> เจ้าของร้านด่าแล้วด่าอีก <laughs> อ่ะโอเคก็ไปติดตามกันได้นะครับกับฮอนรีบอร์นครับ
ครับ แล้วนอกจากตอนเนี้ยที่พี่วี stream อยู่ครับมีทำอย่างอื่นเพิ่มอีกไหมครับ
ก็ตอนนี้ทำเป็นสอนปั้นคลิปไวรัลครับกับเรารับ consult พวกธุรกิจต่างๆที่เขาอยากจะสร้างตัวตน
อือฮึ อ่าก็คือแบบเกี่ยวกับทำแบรนด์ตั้งสร้างตัวตนสร้างแบบอยากให้คนรู้จักอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม ใช่ผ่านคลิปสั้น
อ่าอ๋อเป็น reel เป็นอะไรพวกนี้ Shorts ใช่ไหมครับ
ใช่ TikTok YouTube Facebook ตอนนี้คือลงมาเล่นตลาดคลิปสั้นหมดแล้ว
TikTok อ่า
แล้วผมเห็นโอกาสตรงนี้ผมก็เลยเข้าไปแล้วก็รีบวิเคราะห์ ใช้คำว่า format แล้วกัน
ครับ
ออกมาเป็นสูตรในการทำคลิปสั้นที่ผม
อือฮึ
test มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็
อืม
จับมาเป็น pattern มีทำเป็นคอร์สสอนมีทำเป็นรับปรึกษาให้กับธุรกิจต่างๆอยู่ครับ
อือฮึ อ๋อคือมี
อืม
consult ด้วย
ใช่เหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้แหละ
อ่าคือแอบไป ขอคำแนะนำพี่วีมาแล้วที่ได้โอ้โหแค่แบบ5
<laughs> อ่า
นาทีก็ได้หลายหลายอย่างมากจริงๆยังมีเรื่องให้คุยอีกเยอะมากแต่ว่าเดี๋ยวเข้ามาคุยกันตรงนี้ก่อนนะ
<laughs> ได้ครับ
เอาอย่างนี้ถ้าแบบว่าพี่วีมีอะไรจะแชร์กับคนดูไหมที่แบบว่า
อืม
อยากจะเข้ามาทำวงการนี้อยากจะสร้างตัวตนอยากให้คนรู้จักหรือบางคนอยากแค่มีผู้ติดตามอย่างเงี้ย
อืม อืม
ครับเป็นมือใหม่เลย
โอเคจริงๆแล้วถ้าอยากจะทำคลิปเพื่อสร้างตัวตนนะครับไม่ยากเลยตอบก่อนว่าเป้าหมายคืออะไร
ครับ ครับ
ถ้าเป้าหมายคือผู้ติดตามอ่ะคุณทำเลยไวรัลให้สุดยอดวิวให้เยอะ
อืม อืม
ได้เลยแต่ถ้ายอดของเป้าหมายของคุณน่ะคือยอดขายหรือสินค้ามันก็จะมีสไตล์การทำคอนเทนต์ที่ต่างออกไปนิดนึงแต่หลักๆเลยคือ
อืม ครับ อืม ครับ
คือว่าการที่เราทำ branding อะครับมันเหมือนทำให้คนรู้จักตัวเรา
อืมครับ
ยกตัวอย่างง่ายๆครับต้นถ้าสมมติ
ครับ
ต้นเข้าเซเว่นไป
อืม
ต้นเดินไปเจอสบู่ยี่ห้ออะไรดีแมงกะพรุน
อ่ะเหมือนกับคุณอ่ะ
กับสบู่ลัก
นะฮะ
ต้นจะหยิบอะไร
โอ้แน่นอนต้องรักเพราะเราเคยเห็นปะใช่ไหม
อ่ะ แต่แมงกะพรุนถูกกว่าครึ่งหนึ่งนะ
เฮ้ยไม่เอา
อ่ะทำไมเอาลัก
ไม่เอาเราก็เสี่ยงผิวพังใช่ไหมเสี่ยงหน้าพังผิวพัง
อ่า
ด้วยความที่ว่า เป็นแบรนด์ใหม่ที่ยังไม่มีรีวิวด้วยหรือเปล่า
แสดงว่ารู้สึกปลอดภัยกับไว้ใจ
อ่าถูก
มากกว่าถูกไหม
ถูก
การทำ branding ก็คือแบบนั้นเลย
ครับ
คือการทำให้คนนะครับรู้จักสินค้าเรารู้จักตัวตนเราก่อนที่จะเจอเราอีก
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม
เพื่อให้เขาพอเจอเราปุ๊บโอ้โอเคฉันรู้สึก trust รู้สึกโอเคทำความรู้จักกับคุณได้หรือสปอนเซอร์อาจจะแบบเฮ้ยโอ้เจ้านี้แบบทำคลิปดีทำคลิปดังฉันจ้าง
อืม อ่า
เนี่ยแหละครับ key ของคำว่าไวรัลไวรัลมันก็เหมือนมันจริงๆมันมาจากคำว่าไวรัส
อือฮึ อือฮึ
ไวรัสที่มันแบบแพร่กระจายเร็วๆอะ
ครับ
ไวรัลก็เหมือนกัน
อือฮึ
วันเดียวยอดวิวอาจจะขึ้นไปเป็นหลักหมื่นหลักแสนไปจนถึงหลักล้าน10 ล้านได้เลย
อือฮึ
เนี่ยแหละครับคือไวรัลซึ่งจะบอกว่ามันมีสูตรที่ถ้าคุณเอาไปทำแล้วมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ไวรัลให้ได้
อ่า เอาละเอาละมีแบบว่าเกริ่นๆแบบน้ำจิ้มไหมนิดนึง
เฮ้ยไม่ต้องน้ำจิ้มเลยนี่วันนี้คนที่มาดูคลิปนี้คุณโชคดีมากเดี๋ยวผมเอามาให้เลย1สูตร
ตั้งใจฟังเลยนะฮะเพราะผมเองก็ยังไม่ได้ฟังเหมือนกันนะฮะ
<laughs> โอเคอธิบายง่ายๆครับต้นว่าคลิปสั้น คนจะคิดว่าเฮ้ยแค่เอามาถ่ายหมาถ่ายแมวพูดไปเรื่อยก็ดังจริงๆมันมี
อืม อ่า
format อยู่มันมีสูตรอยู่
เอาเหรอ
มันคือต้นกลางจบ
คือเหมือนที่ถ่ายมั่วๆแต่จริงๆไม่มั่ว
ใช่
คือถูกว่าแผนมาหมดแล้วว่าต้องทำยังไง
ใช่ครับการที่สมองคนเราจะตัดสินใจดูคลิปนี้หรือไม่ดูเริ่มจากต้นที่เขาเรียกว่า
เอาเอาละ อือฮึ
hook
อ่าฮะ
hook ก็คือเปิดคลิปยังไงให้น่าสนใจ
ครับ
ถ้าเราแบบชินกับคอนเทนต์สมัยก่อนใช่ไหมที่ไม่ใช่คลิปสั้นเราจะชอบแบบเปิดมาสวัสดีครับโอ้วันนี้อากาศดีจังเลยนะเนี่ยวันนี้ผมรู้สึกดีมากเลย
อ่าสาธยายก่อน
ใช่
อ่า
นี่คือแบบคนเขาก็ปัดหนีแล้ว
อ่าฮะ
สมัยก่อนมันไม่ได้มีอะไรให้ดูเยอะ
อ่าฮะ
คนเขาก็อาจจะต้องดูแต่ยุคนี้คือคอนเทนต์มันเยอะทำยังไงให้คนดูเราอะเราต้องตัดอะไรที่มันเป็นน้ำทิ้งให้หมดเลยครับแล้วเปิด
ครับ อือฮึ อืม
hook ให้สร้างความสงสัย
อ
ถ้าเราสร้างความสงสัยสร้างความเซอร์ไพรส์ให้เขาได้เขาจะสมองเขาจะ
ื ม
spark บางอย่างว่าแบบโอ้อยากดู
อ่าเหมือนให้มีคำถามในหัวก่อน
ใช่ครับ
เราค่อยเข้าไปหาคำตอบ
ถูกต้อง
อ่าฮะ
hook ต้องสร้างความสงสัยและหยุดคนดูให้ได้
อ่าฮะ
เช่นผมยกตัวอย่างง่ายๆไม่เลื่อนลอยเลยเอาไปเลยหนึ่งสูตรสมมุติว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้สวัสดีครับคือแย่ถ้าแบบที่ดีคืออะไรอ่ะสมมุติว่าเราอยากจะทำคอนเทนต์เกมใช่ปะ
อืม อือฮึ
เราอาจจะเปิด คลิปมาด้วยแบบว่า โหผมไม่อยากเชื่อเลยผมไปเจอสูตรนี้มาแล้วแม่งเปลี่ยนชีวิตผมไปเลยเว้ยผมประหยัดเงินได้เป็นล้านในเกมเลย
อ่า
คนจะแบบ
อ่าอันนี้ฟังเองก็ยังรู้สึกว่าอยากจะรู้ต่อว่าทำยังไงล่ะ
ใช่
อ่าฮะ
นี่คือฮุกที่สร้างความสงสัยและทำให้คนอยู่รอดูเนื้อหาต่อ
อืม อ่าฮะ
ทีนี้ part ที่2ครับต้นเข้ามาสู่เนื้อหาเนื้อหาเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะพูดอะไรก็ได้นะแต่เราจะต้องให้ประโยชน์เขา
ครับ อือฮึ
ทำยังไงอ่ะเช่น ยุคก่อนจะเป็นยุคที่แบบว่าอ๋อสวัสดีครับวันนี้ผมมากินอาหารร้านนี้ครับเนี่ยโอ้ชีวิตผมดีจังเลย
อ่า
มันคือการที่เราอัปเดตชีวิต
อือฮึ
แต่ถามว่ายุคนี้เขาอยากรู้ชีวิตเราเหรอ
ก็ไม่อ่ะ
ถ้าเราไม่ใช่ดารา
อ่ะถูกครับ
ถูกป่ะเพราะงั้นเราต้องให้ประโยชน์เขา เมื่อกี้เปิดมาแล้วโอ้เทคนิคนี้มันทำให้ผมแบบเปลี่ยนชีวิตไปเลย
อืม อือฮึ
เข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยคุณทำอย่างนี้ง่ายๆเลยครับ1ทำงี้ครับ2ทำงี้ครับ3ทำงี้ครับ
อ่าฮะ
แนะนำไม่ควรเกิน3
อืม
แค่นี้เลยแล้วเขาเอาไปทำตามแล้วได้ผลลัพธ์จริงทันที
อืม
เขาจะรู้สึกว่าโอ้โหคลิปนี้ฉันเอาไปทำตามแล้วฉันได้ผลลัพธ์ว่ะฉันได้ประโยชน์
อ่ามีคุณค่า
กดติดตามไว้ดีกว่าไอ้ช่องนี้เดี๋ยวคราวหน้ากูต้องได้ประโยชน์อีกแน่นอน
อ่าฮะ อ่ามันมีสูตรอย่างนี้นี่เอง
นี่คือกลาง
อ้าวนี่เอายังมีท้ายอีก
ใช่และตอนจบล่ะเฮ้ยถ้าเกิดเขารู้สึกชอบรู้สึกประทับใจสนุกเฮฮาได้ประโยชน์เสร็จแล้วเขาก็ไปแล้วเราได้อะไร
อ่ะ อ่ะ
ไม่ได้อะไร
อะไรวิววิวหนึ่งอ่ะ
ถูกป่ะ อาจจะได้วิวนึง
อ่ะ
ถ้าโชคดีสัก100คนอาจจะมีคนติดตามสักคนนึง
โอ้ก็ไม่คุ้มเนาะ
เพราะงั้นช่วงท้ายครับเขาจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า call to action
อ่ะฮะ
ก็คือแค่แต่เราจะไม่เกริ่นยาวนะครับเพราะว่าช่วงท้ายเนี่ยคนอยากจะออกจากคลิปเราเต็มแก่แล้ว
อือฮึ อ่ะ
เราต้องทำให้เขาดูจบเราจะไม่มาพูดว่าถ้าใครชอบใครถูกใจฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับไม่
อ่ะ อืม
อันนั้นคือสูตรเก่า
ก็เหมือนที่แบบเหมือนผมได้ข้อมูลแล้วกูได้สาระละปิดทิ้งแม่งเลย
ใช่
อ่ะ
ตอนจบเนี่ยเราต้องจบให้เร็วที่สุดครับง่ายๆสมมติ1คืออะไร2คืออะไร3คืออะไรใครชอบกดติดตามด้วยนะครับ
แก้ปัญหายังไงฮะ อ่าฮะ อ๋อคือปิดแค่นี้เลยแค่กระตุ้นว่าอย่าลืมนะกดติดตามก่อน
แค่นี้เลย อย่าลืม ใช่ครับ
อ่า
และถ้าคลิปไหนไม่พูด คนติดตามน้อยมากแต่ถ้าคลิปไหนพูดคนติดตามเยอะ
ก็ควรจะทำทุกคลิปไหม
ใช่ถูกต้องเลยครับแต่ไม่ควรเยินเยอะนะ
อ่าฮะ
และควรทำทุกคลิปเพราะเราไม่รู้เลยว่าคลิปไหนมันจะส่งไปหาใคร
เออ เอ้ยเอาไปต่อยอดได้นะเอาจริงคือแบบว่าฟังแล้วมันไปประยุกต์ได้แล้วกันคือเรารู้พอเรารู้สูตร pattern ตามนี้แล้วก็ไปปรับใช้ในแบบของตัวเองอ่ะ คือขึ้นอยู่กับว่าเราทำเกี่ยวกับช่องแนวไหนแล้วก็ไปปรับปรับปรับโอ้ยแต่ดีอันนี้นี่ดี
ใช่ครับ นี่แหละครับสิ่งที่ผมแบบ invest on ตอนนี้เลยคือผมลงทุนกับความรู้ตรงนี้ไปอันนี้คือโครงสร้างใหญ่นะที่อธิบายให้ต้นฟังต้นกลางจบเนี่ยคือโครงสร้างใหญ่แต่ที่ผมทำลึกๆจริงๆอ่ะมันคือการที่ตรงต้นเนี่ยมีวิธีการพูดอยู่ประมาณ100แบบ
ครับ ครับ อือฮึ อือฮึ
มี100สูตรแล้วก็ตรงกลาง
อ๋อมันเป็น pattern ที่เตรียมมีไว้ให้สำหรับใช้เลย
ใช่แค่เราใส่คำของเราเข้าไป
อารมณ์แบบ โอ้โห
จบเลย
เหมือนมีกระดาษอย่างเงี้ยแล้วก็คืออ่านตามได้เลย
ถูกต้อง
ทางลัดเหลือเกิน
แน่นอนครับนี่แหละครับสิ่งที่ผม
แม่
invest ไปตอนนี้ซึ่งมันทำให้คลิปใน TikTok ของผมตอนนี้นะครับยอดวิวขั้นต่ำก็คือ 10,000
สูงนะเพราะว่าจริงๆนี่คือ
ไปจนถึงแสนล้านเพราะเรามีสูตรแล้วไงเราก็แค่ทำตามสูตรแค่นั้นเลยจบ
แทบจะแบบการันตี วิวเลยเนาะเป็นลูกศิษย์ด้วยได้ไหมครับ
ถูกต้อง <laughs> ได้ครับยินดีก็แค่จะบอกว่า
เออ ครับ
มันมีสูตรครับจริงๆหลายๆอย่างเนี่ยถ้าเราศึกษามันลึกมากพอสุดท้ายเราจะจับ pattern จับ format จับสูตรมันออกมาได้
อืม
นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมทำ
ครับ
อ่ะแล้วต้นล่ะตอนนี้ต้นทำเห็นว่าทำแบรนด์เสื้ออยู่ใช่ไหม
ครับ ครับขายเสื้อผ้าครับก็
นี่ต้องบอกว่าเสื้อ Alternate ที่เราใส่กันนี่ก็คือแบรนด์ต้นนะ
ครับใส่เสื้อตัวเองครับ
<laughs> แล้วต้นแบบมีอะไรยังไงกับ story ของแบรนด์บ้างครับ
เป็นการหว่านมากกว่า คือหว่านหลายๆแบบหลายๆแนวเราชอบอะไร เราก็ทำอันนั้น
อืม
วินเทจแนว street ไหมมินิมอลไหมเสื้อแบบ crop ผู้หญิงไหมอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าไม่ค่อยมีสูตรเลยอะแต่เป็นการที่เราตั้งใจทำมันทุกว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 ันคือเราคิดอะไรออกเราทำเราคิดอะไรออกเราทำเราต่อยอด
อืม อืม
แล้วก็ ถึงจุดจุดหนึ่งเรารู้สึกว่ามันไปต่อได้เราก็ขยาย เรา มันโตได้เราก็รับคนเพิ่มจนตอนนี้แบบพนักงาน40-50คนแล้วครับก็
โห
ใช่ใช่มันก็แบบเราเห็นว่าตรงนี้เล็กไปไม่พอ เราก็ขยายโรงงานเพิ่มไหมเราก็ขยายออฟฟิศเพิ่มไหมตอนนี้มี3ที่ละ
โห
ใช่มันเป็นความที่ว่า ความคุ้นเคยชิน กับสิ่งที่ทำจนเรารู้สึกว่ามันไปต่อได้ด้วยประสบการณ์มากกว่า
อื
ส่วน pattern อะไรพวกนี้โหเรื่องของถ้าพูดให้พูดเรื่องของหลักการสูตรอะไรพวกเนี้ยเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งครับ
ม
จะเป็นการลงมือทำแล้วรอดูผลลัพธ์มากกว่าว่าไปต่อได้หรือไม่ได้จะ
อืม
ตาม คือเวลาเราทำเราจะรู้เองว่า อันนี้ไม่ดีนะอันนี้ดีนะอันนี้
อืม
set ad แล้วอันนี้ไม่ดีนะ ทำแบบนี้ไม่มีวิวนะทำแบบนี้ขายไม่ได้นะลายนี้ขายได้นะลายนี้ขายไม่ได้อันไหนที่มันขายได้เราก็มาขยี้ซ้ำ
อืม อืม
เหมือนคลิปทำคลิปแนวนี้ คนดูเยอะนะ ก็ขยี้คลิปนี้ซ้ำๆ เอามาทำซ้ำกับลายใหม่เอามาทำซ้ำเพิ่มกับแบรนด์อื่นแต่ถ้าทำคลิปพูดแบบนี้คนไม่ดูเราก็แค่หยุด คัดทิ้งแต่เราจะทำแบบ ทำใหม่วันละ20-30คลิปทุกวัน ก็คือเราปั๊ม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 อยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็หว่าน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 อันไหนดียิง
อืม อืมอืม
ad อันไหนไม่ดีปัดตกทิ้งแล้วก็ทำใหม่ไปเรื่อยๆ
อืม
จะเป็นแบบนี้ครับก็เลยงอกขึ้นไปเรื่อยๆจนตอนนี้แบบไปกันใหญ่แล้วครับเละเทะ
โห เออ
<laughs> ยุ่งเหยิงวุ่นวายมาก
<laughs> ไม่เละสิมันขยายเติบโตเออแต่จะบอกว่าเอ๊ะต้นเคยแบบว่าสังเกต
อ่า ครับ
pattern ต้นไหมว่าต้นบอกว่าตอนต้นเล่นฮอนอ่ะ
อืม
ต้นชอบลองเอาตัวแปลกๆ ไปละกลางถูกปะ
ครับ อ่าอ่า
แล้วพอมาแบรนด์เสื้อต้นก็บอกว่าเออต้นก็ลองไปเรื่อยๆลองใหม่ๆไปเรื่อยๆ
อ่าฮะ
นี่คือนิสัยของต้นนะ
อ่าไม่รู้เลย
<laughs> เนี่ยคือการที่ต้นแบบกล้าลองอะไรใหม่ๆไง
<laughs> ครับ ครับ
อืม
เป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวล้มด้วยแหละแบบมันโดนล้มมาหลายครั้งก็จนรู้สึกว่าก็เดี๋ยวก็ถ้า
อื ม
คือเราทำหลายอย่างพอเราทำสักสี่ห้างานห้างานเนี่ยเราล้มไปงานหนึ่ง
อืม
ล้มไปสองงานล้มไปสามงานแล้วก็เหลืออีกสอง สุดท้ายเราไม่ได้แบบล้มจนเหลือศูนย์มันฟื้นขึ้นมาใหม่ได้ตลอดคิดแบบนี้ก็เลยแบบกล้าลองกล้าเสี่ยงตอนนี้ห้าหกงานแล้วครับ
อืม โห
ใช่แบบงอกไปเลยไม่ทิ้งอะไรเลยสักอย่างเดียว
สุดยอดมากครับนี่ที่เป็นทักษะที่ผมว่าคนรุ่นใหม่ควรจะมีเลยนะที่น้องๆที่แบบอายุเท่าไหร่ก็ตามอ่ะนี่คือจริงๆดูต้นเป็นตัวอย่างได้เลยนะว่า
ครับ ขอบคุณครับ
ส่วนใหญ่เราจะชอบกลัว
อ่ะ
นี่คือสิ่งที่ผมแบบเจอหลายคนมากนะเขากลัวไม่กล้าที่จะเริ่มต้นเพราะกลัวล้ม
ครับ ครับ
แต่คือสิ่งที่ต้นทำคือไม่ทำแม่งทุกอย่างเลยอะไรล้มก็ไปโฟกัสสิ่งที่ยังไม่ล้ม
อ่ะใช่
โอ้โหนี่คือสุดยอดมากครับอืม
ขอสอบถามเพิ่มหน่อยอันนี้พี่วี
อืม
จากสายเกมเนี่ยไปเป็นสายคลิปให้ความรู้
อืม อืม
เปลี่ยนแบบคนละขั้วเลยนะเอาจริงคือแบบว่าแบบพลิกเลยนะฮะก็อยากรู้ว่ามีผลอะไรกับในช่องไหมกับคนดูไหม
<laughs> อืม โอเคมีแน่นอนครับเพราะหลายๆคนเขาก็จำเราได้จากสมัยเล่น
ครับ
Ragnarok
อ่า
คนก็จะชอบมาคอมเมนต์แบบว่าเอ้ยใช่พี่ที่เล่น Rag หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มา stream เลย
เออไม่มา stream เลยนะ
อืม
<laughs> เราก็จะบอกว่าอ๋อโอเคช่วงนี้ฟาร์มเงินอยู่ครับหาเงินอยู่ครับเออจริงๆคือใจเราอ่ะเราก็รู้สึกแหละอย่างที่บอกเราเรียนรู้มาจากตอนแบบเล่น
อืมครับ
Rag แหละว่า
ครับ
ตอนนั้นเราเล่น Rag แล้วเราเติมต่อให้เรามีงานจ้างเท่าไหร่เราเติมสุดท้ายอ่ะเราหมดตัวเว้ยตอนนั้นอ่ะ
อืม ก็คือเติมหมดจนไม่เหลือเลย
ใช่จริงๆนี่คือแบบ
อืม
ไม่ได้เล่าที่ไหนบ่อยนะคือตอนนั้นน่ะเติมเกมจนแม่งหมดตัวจริงๆเว้ย
ครับ
เพราะเราเป็นสตรีมเมอร์ตอนนั้น
โห อืม
เราใช้คำว่าดังเร็วผมใช้คำนี้แล้วกันดังเร็ว
คือเงินมาเยอะด้วยเราก็เลยกล้าที่จะลงกับตรงนั้นด้วย
ใช่ ใช่แล้วเราก็คิดว่าพอเงินมันเข้ามาง่ายอ่ะมันก็เข้ามาเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็มีงานใหม่จ้างเดี๋ยวมันก็มีงานใหม่จ้างเล่นไปเหอะเติมไปเหอะ
อืม อืม อ
จนตอืนนั้นแม่งหมดตัวเว้ยจำได้เลยว่าตอนนั้นจะซื้อแบบ
ม
จำได้ว่าจะซื้อสบู่กับแฟนตอนนั้นประมาณ300อ่ะจะสั่งแบบออนไลน์อ่ะ
อืม อืม
แม่งแบบทะเลาะกันอ่ะ ว่าจะเก็บตังค์ดีกว่าไหมอ่ะ
คือเราไม่อยากเอาเงินไปเสียกับตรงนั้น
ใช่คือตอนนั้นแบบโอ้แย่มากชีวิตที่ไม่มีเงินผมบอกนะแย่มาก
อืม
เออมันเลยกลายเป็นว่าเราเลยปรับตัวครับตอนนั้นอ่ะเราเลยตัดสินใจได้ฉันไม่เลิกฉันยังรักในเกมอยู่นะแต่ฉันจะไปทำตัวเองให้
อืม
เงินไม่หมดก่อน
แต่คือไม่ได้เลิกเติมเกมนะ
ใช่
คือยัง
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเป็น mindset ที่ดีมากอันนี้ผมเองชอบมากๆจนแบบรู้สึกว่าคิดเหมือนพี่วีเหมือนกันตรงที่ว่า
อืม อืม
ถ้าเราอยากได้อะไรอย่างหนึ่ง เราจะไม่เก็บเงินไม่พยายามเก็บเงินเก็บออมหรือว่าจะ หยอดกระปุกแต่
อืม
เราจะต้องทำงานเพิ่มให้มันมีมากพอที่จะเดินเข้าไปแล้วหยิบมาได้เลย
ใช่ครับ
โดยที่เราไม่ต้องคิดอะสมมุติว่าเราจะเข้าไปกินข้าวแกงร้านเนี้ยร้านนี้แพงมากต้องเข้าไปแล้วสั่งได้เลยจะไม่ออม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 เพื่อที่สิ้นเดือนจะไปเอาเงินเก็บทั้งหมดตรงนั้นไปใช้คือแบบชอบ
อืม
mindset พี่วีตรงเนี้ยตรงที่เหมือนกันตรงนี้แหละฮะ
นะครับผมเล่าอะไรให้ต้นฟังนิดนึงแล้วกันรู้จักโรเบิร์ตคิโยซากิไหมฮะ
ครับ อ่ะรู้ครับ
คนที่เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกเนาะ
ครับ
เขาเคยทะเลาะกับทนายไม่ใช่ทนายเป็นคนจัดการเงินเขาอะเขาบอกว่าเฮ้ยคุณทนายไม่ว่ายังไงก็ตามผมจะเก็บเงิน
อืม
50% ผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะประมาณ50
ครับ
ผมจะเก็บเงิน 50%เสมอครับเงินเดือนเข้าผมจะเก็บ50คนจัดการเงินก็บอกว่าเฮ้ยรายจ่ายคุณแม่ง 70% คุณจะเก็บ50ได้ยังไง
อืม
โรเบิร์ตก็บอกว่า หน้าที่เก็บเงินคือหน้าที่คุณหน้าที่หาเงินคือหน้าที่ผมผมจะไปหาจนกว่ามันจะพอ เพราะฉะนั้นผมจะต้องจ่ายให้ตัวเองก่อนเสมอ
เออ
ผมจะไม่มีทางจ่ายให้คนอื่นก่อน นี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาจากหนังสือของคุณโรเบิร์ตคิโยซากิ
อืม
มันคือการที่เราจะไม่ประหยัด
หาเพิ่ม
แต่เราหาเพิ่ม
อ่าฮะ
ใช่ครับ ที่เปิดมันก็ที่ต้นสรุปเมื่อกี้เลย
สุดยอดดีจริงๆดีจริงๆเราจะไม่รู้สึกเหนื่อย
ถูกต้องครับ
คือหาเวลาหางานหาอะไรเพิ่ม มันง่ายกว่าการที่เราไปนั่งอดข้าวแล้วออมอด เก็บทุกอย่างแล้วไม่ยอมซื้อของที่มันแบบจำเป็นคือบางอย่างอย่างที่พี่บอกก็คือสบู่อ่ะมันไม่ควรทะเลาะนะ
อืม
เอาจริงๆมันไม่ควรทะเลาะคือมันเป็นอะไรที่มันเล็กน้อยมากๆแต่ตอนที่เราไม่มีอ่ะ
<laughs> แล้ว
มันเป็นปัญหาใหญ่จริงๆเนาะ
แล้วจุดนั้นนะครับมันทำให้ผมแบบ สัญญากับตัวเองเลยว่า เราจะไม่มีวันกลับมาหมดตัวอีกเด็ดขาด
อืม
และนั่นก็เป็นแกนหลักในการดำเนินชีวิตผมมาตลอดจากนั้นเลย คนที่เล่นแล็กไม่ต้องกลัวนะฮะ ไม่หายฮะกำลังฟาร์มเงินอยู่ เดี๋ยวถึงจุดที่เงิน infinity เมื่อไหร่ เดี๋ยวบอกเลยว่ากลับมาเป็นสุลต่านทุกเซิร์ฟ
โอ้โห อือหือ
<laughs>
เซิร์ฟใหม่มานี่เตรียมเลยนะโปรย
แน่นอน
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะขอไปปรึกษา ความรู้ดีๆกับพี่วีก่อนนะฮะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะคืนนี้ไปก่อนครับสตรีมเมอร์คุยไรอ่ะ
<laughs> เย้